เร่องาที่ยสิบของอาจารย์คงไม่มีอะไรที่ precise ขนาดนี้คือมีมากไว้ถ้าไม่เกินไปจริงๆเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นกินสะสมไว้กินเผื่อไว้ได้เช้าสองเย็น2องแล้วเผื่อไว้ต้องตรงอย่างเมื่อกี้ที่ถามไม่ตรงจะไม่ตรงเพราะทำไมกินช่วงระยะเวลาห่างกันพอสมควรอย่าไปกินต่อกัน ต่อกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทิ้งช่วงวันตอนใกล้ๆของวันมันอาจจะมีเที่ยวสิบน้อยกันไปหรือเปล่าครับแต่ว่าไม่มีความจำเป็นต้องเป๊ะเป๊ะขอเพียงทานให้ห่างก่อนพอสมควรแล้วก็เวลาท้องว่างถ้าลืมเพื่อให้ดูดซึมได้วันนี้เนี่ยทำให้ที่จังหัดนิการกเพ่อเกิดความเข้าใจเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาไปรับยาแอนติบอติกเนี่ยนะคะ หมอเขาจะบอกเลยว่าขอให้กินในเวลาที่ใกล้เคียงกันของแต่ละวันเขาจะพูดซึ่านอะไรก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงจะเป็นแบบนั้นคือเขาไม่ได้กำหนดเวลากินเรานะคือมันจะมียาแอนติ้บิอติกบางตัวเนี่ยเราจะกินก่อนอาหารก็ได้หลังอาหารก็ได้ตอนไหนก็ได้หมอเขาไม่ว่าแต่หมอเขาบอกว่าขอกรุณากินในเวลาที่ใกล้เคียงกันทุกวันใกล้เคียงคือไม่ใช่หายคว่าวันนี้กินเก้าโมงวอีวันหนึ่งกินสิบเอ็ดโมงว่ามันกินเจ็ด มันจะไม่ใช่ไซเคิล12ชั่วโมงอย่างที่ว่าคือส่วนหนึ่งของบิมก็คือว่าเนื่องจากมันไม่มีผลข้างเคียงใดๆกินเพิ่มไว้ก็ไม่เป็นไรอย่างกรณีของแอนติไวรัลนี่มันไม่ได้มันมีผลข้างเคียงเยอะเนเพราะนั้นต้องอย่าให้กินเยอะไปกินให้พอหมอให้ออกฤทธิ์ตรงนั้น่ะแล้วไม่ต้องไปกินสะสมไว้ให้มันเกินเวลาเดี๋ยวมันมีการเพิ่มมากเกินไปแล้วก็ผลข้างเคียงมันก็จะเกิดท่านจะงเพียงแ่นิดนึงว่า ไอ้ side effect หรือผลข้างเคียงของยาต้านไวรัสเอชเท่าที่พบเนี่ยมีอะไรบ้างคะอันดับแรกเลยที่พบมากที่สุดคือการเวียนหัวค่ะอ,อันดับแรกคือระยะแรกที่เราให้ไปในช่วงโดยเฉพาะในสัปดาห์แรกหรือวันสองวันแรกเนี่ยคือเรียกว่าแทบจะเป็นจะตายคนไข้หลายคนที่ยังหยุดทานยานะฮะค,คือเขาไม่ไหวค,คือบางคนนี่คือถ้าไม่ ไม่ไม่คิดถึงลูกถึงพ่อถึงแม่ที่รออยู่ประมาณว่าไม่เอาละยาต้ายตายก็ใช่เถอะตายดีกว่านะคะคือทรมานเขาบอกว่าเขาเวียนหัวชนิดที่ว่าเดินไม่ได้ลุกไม่ได้เลยก็คลานเอาอันนี้เหมือนกับคนไข้ที่พม่ยอมคีโมเปล่าคะทำนอนเพราะคีโมก็มี s i เฟ e ต์เหมืองกันใช่ไหมครับบางคนก็บอกไม่เอาแล้วไม่คีโมแล้วจะบ้าตายอยู่แล้วมันจะมึนหัวค่ะนะคะอาการแรกที่พบก็คือมึนหัวอ่อนเพลียท้องเสียปวดศีรษะท้องเสียได้เหรอค่ะ ค่ะบางรายนะคะบางรายแต่มันมันอยู่ในตทฤษฎีของการใช้ยาเลยนะคะว่าใช่เอฟเฟกปกติใชเอฟเฟกปกติกตครับเหล่านี้คือถ้าเกิดขึ้นอย่าได้ตกใจแล้วคุณจะปรับด้วยตัวได้ภายใน3เดือน3เดือนแต่กว่าจะถึง3เดือนใช่ไหมคะมทรมานนะคะ <S <S วินัยต้องรองเขาว่าวินัย <S S S คือค่อยเราเวลาทําอะไรครับมันจะมีจุดที่เรียกว่า transition เนี่ยนะคะคือจุดเปลี่ยนผ่านจุดเปลี่ยนผ่านเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ชีวิตเราจะมีประสิทธิภาพลดลงจริงไหมอาจารย์ครับ,รบเราย้ายบ้านประสิทธิภาพของการใช้ชีวิตก็ลดลงเซเว่นอยู่ไหนไปสัมมีอยู่ไหนอะไรต่างๆรเราจะเริ่มมีนะเราย้ายสถานศึกษาเราย้ายที่ทํางานเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนแนวทางการทํางานใหม่งนั้นคนเราเนี่ยถ้าเราไม่อดทนกับช่วง transition ไม่อดทนกับช่วงเปลี่ยนผ่านจะล้มเลิกและสุดท้ายก็จะ สวเปล่าไปการกินยาต้านเอดมันก็เหมือนช่วงทรานซิชันของชีวิตนะที่เราไม่เคยกินแล้วเรามากินมันก็มีช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วอาจารย์กฤติกาพูดว่า3เดือนเราจะชินชคนที่รอดถึง3 <c oughs> เดือนมีสักกี่เปอนะร์เซ็นต์นะจรบไม่ยช่รอดตายไม่ตายนะแบบยว่ายอมทำครบ3เดือนแล้วแล้วก็ในที่สุดก็ ชินกับมันได้ไม่ปวดท้องไม่ปวดหัวอะไรพวกนี้ค่ะก็เกิน50%นะคะที่เขาที่เขาอดทนเพราะเขามีภาระที่จะต้องรับผิดชอบในวันข้างหน้าเขาเขาเขาตายไม่ได้ค่ะเพราะเขายังมีลูกมีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแลนะคะมีลูกน้องมีโรงงาน มีโรงแรมที่เขาต้องรับผิดชอบมีคนไข้คนหนึ่งนะคะที่เขาติดเชื้อมานานแล้วนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวพรรณและเรื่องสุขภาพนะคะที่ทําให้คุณภาพชีวิตเขาแย่ลงทุกวันนะคะต่อมาเขาเริ่มใช้อาหารเสริมนะคะอของอาจารย์พิเชษเนี่ยนะคะเขาสิ่งที่เขารู้สึก อย่างแรกเลยก็คือเรื่องผิวพรรณก่อนเลยค่ะเขาโทรบอกว่าห้ามใจไม่ไหวแล้วขอโทรมาบอกอาจาร์หน่อยว่าสิ่งแรกที่คนทักทายเข้ามาว่าไปทําอะไรมารทําไมผิวพรรณเปล่งปลังปล่งนะคะออร่าออร่าออ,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 อร่าค่ะประมาณนั้นคือไปทําอะไรมาไปกินอะไรบอกมาซะดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคคเขาเกิดเลยเล่าว่าไปทานอาหารเสริมนี่คือแรงจูงใจในการมีชีวิตอยู่นะอาจารย์มีคนชื่นชมไงเออถ้าเป็นเราในขณะที่เราเจ็บป่วยกับมือใจเราก็หมดผิวพรรณเราก็หมองค้ามหน้าเราก็หมอง วันหนึ่งเรากินอาหารเสริมของอาจารย์วิเชษกินแล้วรู้สึกผิวพรรณดีคนทักอาจารย์การณ์รีแรงจูงใจกับผู้ป่วยในการกินยาด้วยไหมคะค่ะแรงจูงใจนี่สําคัญมากครับแรงจูงใจแล้วก็กําลังใจอาจารย์ให้ยังไงครับค่ะก็อันดับแรกต้องถามข้อก่อนว่าทุกวันนี้คือคือเราจะเริ่มค้นหาปัญหาเขาก่อนเนาะคิดว่าตัวเองอยากมีชีวิตอยู่ไหมก่อนเขราะว่าเขาเขาเช t ทีเวชันนี่สําคัญนะต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนบ้างก็บอกว่าก็ไม่อยากอยู่แล้วล่ะไม่รู้จะอยู่ไปทําไมเป็นภาระลูกหลาน สามีก็ตายไปแล้วก็จากเอสนะคะลูกก็ตายไปทีละคนละคนหมดละชาวบ้านพ่อแม่อะไรก็รังเกียจก็ไม่รู้จะอยู่ไปทําไงอก็คิดค่าตัวตายอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะสร้างแรงจูงใจให้เขาโดยการเสริมแรงบวกให้นะคะส่วนบางคนที่เขาบอกว่าออ้ยอยากอยู่เพราะว่ายังไงก็ตายไม่ได้ลูกก็ยังเล็กอยู่ทันดุสิภาระค่ะ แล้วก็พ่อแม่หรือไม่ก็ภาระด้านธุรกิจนะคะอาจารย์แล้วก็ให้แรงเสริมไปนะคะว่าชีวิตของเรายังมีค่านะคะมีค่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีใครเหลืออยู่แล้วในครอบครัวแต่คุณยังมีค่าต่อคนไข้คนอื่นๆนะถ้าคุณตั้งใจที่จะรับการรักษาตั้งใจรับทานยา<ช>นะคะ<ช>คพอคุณสุขภาพแข็งแรงคุณสามารถเอาประสบการณ์ที่ดีไปให้คําแนะนําให้กําลังใจแก่คนไข้คนอื่นๆได้นะคะนอกจากนั้นเราก็ยังมีนวัตกรรมนะคะจากการทําวิทยานิพนธ์นอกจากเรื่องนาฬิกาปลุกเรื่องการตรงต่อ เวลาการเสริมกําลังใจแล้วนะคะเราก็มีตลับยาค่ะอาจารย์ตลับยาที่ต้องให้ยาต้องมีการจัดยาไว้เลยตื่นมาปุ๊บจัดยาเลยสองเวลาเช้าเย็นนะคะตลับยาอาจจะเป็นชั้นนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันการลืมทานยาคือบางคนอาจจะเอ๊ทานหรือยังนะไม่แน่ใจพอไปดูซองยามันก็ปนกันอยู่ในนั้นนเลยไม่รู้ท่าไ่แต่ถ้าเกิดว่าในตลับยาถ้ายามันยังอยู่แสดงว่าไม่ได้กินไปใช่ไหมไม่ทานค่ะ ประมาณนี้นะคะตลับยาบนอกนั้นพอ,พอ,พ,อพอทานยาเสร็จเซ็นชื่อด้วยค่ะโอ้โห oh, กำกนดน,น,น,นั้นเลยกำกับมีตารางประจําเดือนเลยนะคะค,คือทําทุกวิถีทางที่ทําให้เขาไม่ลืมทานยาเลยนะคะนี่ถ้าเกิดอาจารย์เอาไอทีเข้าไปช่วยด้วยหรือว่าเอาไอ้โมบายโฟนเข้าไปช่วยได้นะะี่ยคะค่ะ มันมีตัว reminder นะอาจารย์ในเครื่องเนี่ยมันมีแอปพลิเคชัน reminder อาจารย์สามารถตั้งเวลาเขาได้เลยกรีมันก็เปิดดูกินยาซะจะมี reminder อยู่พอดีสิ่งนั้นไม่หยู่ในวิทยาอาจารย์ใช่ไหมคะค่ะก็พอดีมีคนไข้บางคนใช้ค่ะเขาใช้มือถือปลุกใช่ทีนี้คน้บางคนมือถือเนี่ยมันมีตัว reminder ค่ะแล้วเขาตั้งรายการในในมือถือนะคะแล้วแล้วบางคนที่จะตั้งใจมากพอเขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าบางทีขับมอเตอร์ไซค์อยู่ นะคะมือถือปลุกปุ๊บฝนก็ตกนะคะจอดข้างทางใต้ต้นไม้ทานยาทันทีโอ้โหดีมากค่ะเพราะว่าแม้แต่1นาทีมันก็ได้มาเป็นร้อยเป็นพันตัวเขาบอกค่ะเขาบอกว่ามันคุ้มกว่าในการที่เราจะเลยไปอีกสักนิดหน่อยแต่มันไม่คุ้มกับการที่เชื้อโรคมันเพิ่มขึ้นแล้วเรามาป่วยมาดื่อยานะคะฟังอาจารย์กนิกาพูดแล้วเนี่ยคิดถึงเรื่องที่ทางด้านนักกิทยาเขาบอกว่า คนเราถ้าคิดจะฆ่าตัวตายเนี่ยมันต้องขาดสามอย่างพร้อมกันแต่ถ้าเกิดเหลือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมันจะไม่ฆ่า3สามอย่างนี้ว่ามีอะไรครับอาจารย์ขาดรักขาดเพื่อนขาดหวังโอ้โหใช่ไหมครับขาดรักขาดเพื่อนขาดหวังอ่าซึ่งจริงๆแล้วหลายคนที่ัาเรียนก,นกันพูดเนี่ยเขาขาดรักละขาดเพื่อนละ,<ฮ>ะคือหมายความว่าไม่มีใครรักเขาละทุกคนต <ฮะ S 2> ังเกียดเดียดฉันไม่มีใครยอมเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านก็ไ่จนกระทั่งเขาไม่มีความหวังนะ แต่อาจารย์ก็ไกาไปใส่ความหวังให้กับเขาครับลูกไม่อยู่ <więcej. S 2> แล้วผัวไม่อยู่เมียไม่อยู่พ่อแม่ไม่อยู่อะไรก็แล้วแต่แต่ตัวคุณยังมีอ่ะตัวคุณยังมีอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณยังมีความหวังอ่ะคุณยังจะทํานู่นทํานี่ทํานี้ได้เพราะฉะนั้นทําให้สามอย่างไม่ขาดพร้อมกันอคือคนเราเนี่ยถ้าขาดสามอย่างพร้อมกันเนี่ยโอกาสสูงมากเลยครับแต่ค่าตัวตายแต่ถ้าเกิดมองหาผิดหวังจากความรักหาคนรักไม่ได้อาขายไปหนึ่งอย่าง ถ้าไปหาเพื่อนเพื่อนปลอบโอเคมีเพื่อนไม่ตายละครับแต่ไปหาเพื่อนสมน้ำเน่ามึงน,นี้ไม่มีเพื่อนแล้วนะแต่ทีนี้อยู่ที่ตัวเราเองละว,ว่าเราเนี่ยจะมีความหวังไหมซึ่งอันนี้มันก็จะไปประสานกับไอ้ตัว Q ของชีวิตอันหนึ่งล้วอาจจะมี eq aq iq อะไรก็แล้วแต่ Q เนี่ยคือ sq คือ spiritual quotient การเห็นคุณค่าของตัวเองเพราะมนุษย์เราเนี่ยบางคนชอบพูดบอก เออถ้าเกิดฉันออกจากบริษัทเอเชียนไลฟ์เนี่ยมันจะมีผลอะไรกับบริษัทไหมดิฉันว่าไม่มีผลหลักฉันอยู่ก็อย่างนั้นฉันไปก็อย่างนั้นพวกนี้ SQ ต่ำนะฮะประดังถึงสอนไงว่าให้เราต้องคิดว่า I can make a difference ถ้ามีฉันเนี่ยบริษัทต้องไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะพูดแบบอย่างคนอย่างฉันตายเนี่ยจะมีคนร้องไห้สักกี่คนจะร้องสักกี่วันฉันว่าแป๊บเดียวเดียวก็ลืมฉันพวกนี้ SQ ต่ำนะของผมต่ํา จริงนะไม่ได้นะเซนเหรอครับคนเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองซึ่งสิ่งนี้ก็สามารถที่จะมอบไปให้กับตัวของผู้ป่วยได้ด้วยค่ะอย่างยิ่งสําคัญอันดับแรกเลยก็ขออนุญาตล่าประสบการณ์เคสหนึ่งที่เข้ากับที่อาจารย์ได้ยกตัวอย่างมีคนไข้เคสหนึ่งที่มีอาการหนักมากหนักมากจนหมดหวังในชีวิตละไม่สู้ละไม่ยอมทานยาแล้วค่ะจะหมดสามอย่างนะนะรักไร้เพื่อนไร้หวังนะไม่เหลืออะไรละ ไม่ทานข้าวทานยาทานน้ำอ,อะไรทั้งสิ้นคือรอลมหายใจสุดท้ายนะคะ uh huh. จนสุดท้ายหมอที่รักษาก็บอกว่าคนไข้ก็คงจะหมดหวังแล้วล่ะบอกให้ญาตินาคนไข้กลับบ้านก็คือถามถามกันตรงๆว่าจะให้ตายที่โรงพยาบาลหรือตา,ตายที่บ้าน<อ>ถ้าตายที่บ้านก็รีบเอาไปเดี๋ยวจะไม่ทนันเพราะตอนนี้วัดความดันไม่ได้ล้ว uh huh. นะคะ,ะ,คะเสร็จแล้วก็ญาติเขาก็พูดขึ้นมาคําหนึ่งว่าผมขอมอบชีวิตลูกผม ให้อาจารย์กนิกาเป็นผู้ตัดสินเพราะว่าอาจารย์ศึกษาเรื่องโรคเอดส์แล้วลูกเขาเป็นโรคเอดส์ทาก็เลยต้องอาจารย์กนิกาช่วยดูลูกผมด้วยค่ะคือเขาก็เล่าว่าเขามีลูกอยู่เจ็ดคนนะคะผู้หญิงสองผู้ชายห้าในห้านี่เป็นเอดส์หมดนะคะแล้วตายไปสี่แล้วเหลือคนนี้คนสุดท้ายมันเป็นยังไงเป็นได้ทั้งครอบครัวในครอบคองสาเหตที่มาไหนสิซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงที่โรคเอดส์ยังยังไม่เป็นที่รู้จัก มากนักทําให้คนยังไม่ได้ระวังตัวก็มีการอาจจะเที่ยวยิงบริการนะคะหรือว่ามีเซ็กซ์โดยไม่ได้ป้องกันแสดงว่าพฤติกรรมนี่น่าจะเที่ยวผู้หญิงทั้งบ้านก็อาจจะชวนน้องไปด้วยกันพี่ชวนน้องไปเพื่อนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้คุณพ่อก็เล่าว่าลูกสี่คนนี้อาการดีกว่านี้อีกนะมันก็ยังตายเลยเพราะฉะนั้นคนนี้ผมก็ทําใจไว้ละแต่ว่าเห็นว่าอาจารย์ไปเรียนเมืองนอกเมืองนามาเผื่อจะมีความรู้ช่วยลูกผมนะครับก็อาจารย์ก็ตัดสินกัแล้วกัน นะคะดิฉันเองก็เลยคิดขึ้นว่าคนไข้คนนี้อายุเพียง38ปีนะคะอายุยังไม่มากแล้วเขายังต้องอดูแลครอบครัวครอบครัวเขาเองเนี่ยมีสมาชิกอยู่8ดคนที่เขาต้องเลี้ยงดูแลนะสมาแล้วก็มีลูกน้องในโรงงานอีกเป็นกาลังสำคัญย <22 S 1> ี่สิบสองคนนะคะคคอีก22คนลูกน้องในโรงงานนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจึงสร้างแรงจูงใจให้เขาคือตัวเขาเองไม่ยอมว่าไม่สู้แล้วนะคะสุดท้ายดิฉันต้องใส่หวังให้เขาละค่ะใช่ค่ะดิฉันก็บอกว่า ถ้าหากว่าคุณต้องตายไปหรือจากไปเนี่ยคุณต้องคิดถึงซิว่าพ่อแม่ร้านแล้วก็เราก็นับญาติาเขาทั้งหมดที่เขาเล่าให้ฟังนะะแล้วลูกน้องผมละจะทํำยังไงอ,อ,อเขาก็คิดอยู่สักภาคหนึ่งแล้วเราก็พยายามจะเสริมตรงนี้เข้าไปเรื่อยๆนะคะ,คน,ะนอกจากนั้นนะอา,อาจารย์ได้ศึกษาถ้าผลการศึกษาของอาจารย์เองเนี่ยนะได้ผลดีแล้วผมหายวันหายคืนเนี่ยนะผมก็เป็นกุศลด้วยนะอ,อะไรประมาณเนี้ยเนาะเขาก็บอก งั้นก็ได้ครับเขาก็เริ่มสู้ขึ้นมาเนาะเริ่มทานน้ําทานยาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ก็ทำมาหากินขับรถปลอเลยค่ะนะคะสามารถดำรงชีวิตแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวและลูกน้องเชื้อนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะเราชอบพูดว่าเป็นเอดตายแน่ใช่เราไม่ได้เฉียงเป็นเอดจตตายในแน่แต่จังหวะเวลาของการฟักตัวหรือการดูแลรักษาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการกินหยูกินยากินอาหารเสริมรดน้ำมนต์สมาธิเนี่ย บางคนอยู่เป็นสิปีนะแต่บางค,บคนมีความรู้สึกพอพอรู้ว่าเป็นปั๊บนึกว่าจะตายปีหน้าเงี้ยค,ค่ะกาลังใจเป็นสิ่งสําคัญมากค,ค่ะว่าเขาจะสู้หรือไม่สู้แล้วรา,รายน,ายนี้รายนี้ก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นค,คุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็สอสามอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็คือช่วงหลังนี้ก็เมื่อเมื่อได้มารู้จักอาจารย์พิเชษนะคะก็ได้แนะนํา อาหารเสริมให้เข้าลองดูเนาะเขาก็มีปัญหาที่ว่าน้ําหนักน้อยตลอดค่ะจย์น้ําหนักก็คือตอนที่ช่วงที่เป็นมากที่สุดน้ําหนักแค่36หเนาะหนังหุ้มกระดูกต้องใช้คว่าหนังหุ้มกระดูกถ้าเกิดสามสิบกว่าเนี่ยหนังหุ้มกระดูกเขายังแซลตัวเขาเองว่าถ้าลมพัดมาแรงๆนี่เขาก็ต้องปลิวไปตามลมเลยประมาณนั้นเลยนะคะทีนี้ก็พอปรึกษาอาจารย์พิเชษก็ได้แนะนําอาหารเสริมนะคะหลังจากนั้นเขาก็บอกแปลกใจมากน้ําหนักเข้าขึ้น เร็วมากนะคะภายในภายในสาอาทิตย์น้ำหนักเข้าขึ้น2กิโลกว่านะคะก็แสดงว่าทีเอสเของอาจารย์เข้าไปทำงานแล้วเข้าไปเป่าบูดให้เม็ดเลือดขาวจัดการและจัดป้องกันตัวเองและจัดการแต่ในขณะเดียวกันต้องยืนยันตรงนี้นะคะว่าเขาไม่ได้หยุดยาต้านไวรัสแน่นอนค่ะยาต้านไวรัสจะต้องทานตรงเวลาตามที่เราแนะนำคุณผู้ชมคะถ้าเราพูดถึงผลิตภันธ์เสริมหาอะไรก็ตามนะคะขอย้ำขอเน้น แล้วเน้นอีกไม่ใช่ยาครับดังนั้นถ้าหมอสั่งยาอะไรมากะรุณารับประทานยานั้นตามที่หมอสั่งอย่าคิดว่าเมื่อได้รับประทานอาหารเสริมแล้วจะหยุดยาอาจารย์เสรีรับประทานบิมของอาจารย์พิเชษแต่อาจารย์เสรีก็ไม่เคยเลิกยาเบาหวานที่คุณหมอสั่งมา แต่ไม่ได้โฆษณานะครับไม่ว่าจะเป็นกรูโคฟดไม่ว่าจะเป็นอมาริลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่หมอเขาสั่งให้กินเนี่อาจารย์เซรีก็กินค่ะ